รู้หรือไม่ ใน 100 คนที่มีการติดเชื้อวัณโรคหรือวัณโรคระยะแฝงจะมีอยู่ 10 คนนะคะที่มีโอกาสที่จะเป็นวัณโรคระยะแพร่เชื้อหรือว่า Active TB ได้ในช่วงชีวิตหนึ่งและใน 10 คนนี้นะคะจะมีอยู่ 50% นะคะที่มีโอกาสที่จะเป็นวัณโรคระยะแพร่เชื้อในช่วง 1-2 ปีแรกหลังจากที่สัมผัสโรค สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะพบกับพี่ปุ้ยนะคะใน ICN ต้องรู้ by puiko นะคะ เมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมากองวัณโรคโดยกรมควบคุมโรคได้ออกคู่มือในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะและการค้นหาและการรักษานะคะการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝงในผู้สัมผัสโรคการติดเชื้อวัณโรคระยะแฝงก็คือการที่ ประชาชนทั่วไปอย่างเราเนี่ยเมื่อได้รับเชื้อนะคะก็จะมีการติดเชื้อเข้ามานะคะซึ่งการวิธีการทดสอบว่ามีการติดเชื้อนั้นก็จะมีอยู่2วิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นการทดสอบทางผิวหนังหรือว่าการเจาะเลือดเพื่อตรวจดูซึ่งผู้ป่วยที่เป็นวัณโรคระยะแฝงนี้นะคะไม่ได้มีอาการและอาการแสดงของการติดเชื้อวัณโรคแต่อย่างใดแล้วก็ไม่สามารถแพร่เชื้อได้แต่ว่าความสำคัญก็คือว่ามีโอกาสนะคะที่จะเป็นวัณโรคระยะแพร่เชื้อหรือว่า active ได้โดยเฉพาะในช่วง 1-2 ปีแรก สำหรับผู้สัมผัสวัณโรคหมายความว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดนะคะกับผู้ที่ป่วยเป็นวัณโรคระยะแพร่เชื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัณโรคที่แพร่กระจายทางอากาศได้นะคะก็คือวัณโรคปอดและก็วัณโรคกล่องเสียงหรือว่าวัณโรคระยะแพร่กระจายนั่นเองก็อย่างเช่นผู้ที่อยู่ในครอบครัวเดียวกันยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดในครอบครัวมีพ่อแม่ลูกคุณพ่อป่วยเป็น Active TB เนี่ยนอนในห้องเดียวกันก็มีการไอจามหรือว่ามีการพูดคุยร้องเพลงนะคะเชื้อโรคเนี่ยก็จะแพร่กระจายออกมาคนที่อยู่ในนะคะห้องเดียวกันอาจจะนอนในห้องเดียวกันใกล้ชิดกันโดยเฉพาะคนในครอบครัวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะสูดเชื้อวัณโรคเนี่ยเข้าไปนะคะเพราะว่าเชื้อวัณโรคเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กแล้วก็ลอยอยู่ในอากาศได้นานดังนั้นคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณภรรยานะคะหรือว่าคุณลูกเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับเชื้อพอได้รับเชื้อเข้าไปเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะป่วยเป็นวัณโรคหรือไม่เป็นวัณโรคก็ได้สำหรับใครบ้างนะคะที่ได้รับเชื้อวัณโรคเข้าไปแล้วมีโอกาสที่จะป่วยเป็นวัณโรคระยะแพร่เชื้อก็คือกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันต่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็น HIV นะคะหรือคนที่ได้รับยากดภูมิคุ้มกันคนที่เป็นเด็กโดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่า5ปีเนี่ยภูมิคุ้มกันก็ยังไม่แข็งแรงพอผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีโอกาสนะคะที่จะได้รับเชื้อวัณโรคแล้วมีโอกาสที่จะป่วยเป็นวัณโรค นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มที่เป็นเบาหวานนะคะก็จะมีโอกาสที่จะเป็นวัณโรคได้มากกว่าการรักษาวัณโรคระยะแฝงในประเทศไทยนะคะก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีแนวทางชัดเจนนะคะแต่ว่าแนวทางที่ออกมาใหม่ที่พี่ปุ้ยกล่าวไว้นี้นะคะก็จะเป็นแนวทางที่ใช้รักษานะคะผู้ที่สัมผัสนะคะผู้ป่วยวัณโรคระยะแฝงนะคะเดิมทีในประเทศไทยของเรานะคะจากประสบการณ์ที่พี่ปุ้ยเคยทำงานมานะคะก็จะมีการรักษาวัณโรคระยะแฝงนะคะใน บุคลากรทางการแพทย์ที่อาจจะสัมผัสผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อวัณโรคนะคะที่พี่ปุ้ยประสบการณ์ที่พี่ปุ้ยเคยเจอมาก็คือว่าเขาจะรักษาด้วยสูตรที่เป็นยา INH นะคะทั้งหมด 9 เดือนนะคะแต่ว่าในคู่มือเล่มนี้นะคะจะมีสูตรอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยาตัวเดียว2ตัวนะคะหรือว่า1ตัวนะคะทางนี้คุณหมอจะพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะคะว่าผู้ป่วยกลุ่มไหนเนี่ยจะได้รับยาชนิดไหนนะรักษาสูตรไหนนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญนะคะก็คือว่าที่จะแนะนำสำหรับคลิปนี้ก็คือว่าถ้าเกิดใครนะคะเป็นผู้ป่วยภูมิคุ้มกันต่ำนะคะหรือว่าในบ้านนะคะมีคนที่นะคะป่วยเป็นวัณโรคระยะแพร่เชื้อนะคะแนะนำนะคะให้ถ้าเราสัมผัสใกล้ชิดนะคะอยู่ในครอบครัวเดียวกันใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยแนะนำให้ไปตรวจนะคะที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะเพื่อดูว่า เราเนี่ยเป็นวัณโรคหรือไม่นะคะหรือว่าเราเป็นวัณโรคระยะแฝงหรือไม่นะคะซึ่งวิธีการตรวจอาจจะเป็นการทดสอบทางผิวหนังหรือการเจาะเลือดตรวจดูก็ได้นะคะถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามไปที่กองวัณโรคนะคะกรมควบคุมโรคนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้นะคะลดการติดเชื้อนะคะลดการป่วยเป็น Active TB นะคะลดการแพร่กระจายเชื้อนะคะก็จะทำให้วัณโรคในประเทศไทยของเราเนี่ยลดน้อยลงได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะคะถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะสามารถคอมเมนต์ถามได้ในใต้คลิปนะคะพี่ปุ้ยก็จะมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ